สนับสนุนการเดินทางโดย GIGABYTE Thermaltake TTeSports LUXA2 Deva's Natural Corsair Cooler Master ASRock MSI และ TeamGroup
ในส่วนของงาน Computex 2016 ฮะ บูธ Thermaltake นอกจากจะมีเคส modding สวยๆ ยังมีในส่วนของคีย์บอร์ดนะฮะ เรียกอะไรดีอะ key mod นะ <laughs> บอร์ด mod อะไรก็แล้วแต่ โอเค สำหรับคีย์บอร์ดที่ mod ขึ้นมาตัวนี้เป็นของไทยครับ หลายคน เดาออกไหมของใครไม่ออกหรอก อันนี้คือของน้าเย็นใจเย็น Water Cooling นะฮะเขาใส่ชื่อเต็มเลยพลสลุตโลมวิลาศนะฮะไทยแลนด์สำหรับประเทศไทยก็มี 2 คนนะที่ส่ง คีย์บอร์ด mod มาโชว์ในงานนะฮะก็อันนี้คือเขารื้อแผงด้านบนออกหมดเลย เปลี่ยนแป้นพิมพ์ใหม่ แล้วก็ใส่พวกวงจรอิเล็กทรอนิกส์ตามสไตล์ของน้าเย็นลงไป นะครับเขาบอกห้ามจับ <laughs> แล้วก็ไอตัวนี้ติดชุดน้ำไม่ได้ช่วยระบายความร้อนนะเขาติดเพื่อโชว์สวยๆเฉยๆนะไม่ได้มี performance ในการระบายความร้อนตัว PCB แต่อย่างใดนะครับตัวนี้หลายๆคนคงเห็นตามเพจของ Thermaltake แล้วนะครับ คือถ้าดูนะเอาไปใส่ เครื่องของพี่เชานะ ออซิมอฟ น่าจะเข้าคอนเซปต์พอสมควร เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้มีอีกประมาณ 4 ตัวไปดูกัน ตรงนี้อีก 2 ตัวเป็นโทนสีน้ำเงินนะก็คล้ายๆชุดเมื่อกี้ แต่ว่าก็มีการดัดท่อด้วย แถมมีแท้งด้วย เอาดิ ตัวนี้ติดแท้งด้วยนะฮะ ไม่ได้ทำงานติดโชว์เฉยๆนะครับ ก็เป็นโซนสีฟ้าแล้วก็ทำสีนิดหน่อย แล้วก็ในส่วนของ ไฮไลท์อีกตัวหนึ่งที่โดดเด่นพอสมควร เพราะว่าเป็นการ mod เข้ากับเคสที่พี่เจงกิทำครับทำเหมือนเป็นน้ำแข็ง นะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นสีเขียว มีปั๊มเหมือนกัน นะฮะ นี่ย้อนกลับมาดูของพี่เจงกิดีกว่า มีหม้อน้ำด้วย ใช่หม้อน้ำไหม หม้อน้ำแล้วก็พัดลมประกบแบบแซนด์วิชนะครับ2ตัวช่วยระบายความร้อนไหมไม่เลย เขาดูดออกด้วย นะฮะเป็นดูดออกไปทางนู้น จริงๆน่าจะ เป่าให้เป่ามือได้นะถ้าจริงๆแล้ว เอ้ยระบบน้ำทำงานด้วยนะ เขาน่าจะใส่ให้ชุดน้ำลอดจากด้านล่างตัวน้ำแข็งตรงนี้ที่เขา mod ขึ้นมานะครับ ก็ทำให้คงคอนเซปต์เดียวกันกับตัวเคส mod ของพี่เจงกินั่นเอง ก่อนไปแถมให้นิดนึง คอ P3 ครับ นี่ หลายๆคนอาจจะดูไม่ออกเพราะว่าบางทีดูในกล้องไม่รู้ว่าตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ แต่นี่คือคอ P3 หลังจากที่ได้เห็นคอ P5 ทำตลาดในปีที่แล้วได้อย่างสุดยอดมาก ออกคอ P3 มาแล้วนะครับ ใครที่เห็นว่าคอ P5 ดูใหญ่เหลือเกิน เกะกะเหลือเกิน อันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ที่ประหยัดพื้นที่ลง ลดขนาดลงนะฮะก็ทำให้สามารถหาที่วางได้ง่ายขึ้นนะฮะ โอเค สำหรับ Thermaltake ยังมีอีกหลายส่วนที่น่าสนใจ ติดตามชมได้ Computex 2016 กับ Complete TV ครับ